ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเรากำลังอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆเลยครับ เรียกว่าเป็นทางแยกประวัติศาสตร์เลยก็ได้ ทางหนึ่งก็คือไปต่อด้วยกติกาเดิมๆ แต่อีกทางหนึ่งคือการล้มกระดานแล้วเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดด้วยการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาเลย ซึ่งแน่นอนว่าเส้นทางนี้มันเต็มไปด้วยความหวังนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ความท้าทายใหญ่ ๆ ก็รออยู่ข้างหน้าเพียบเลย และคำถามใหญ่ที่สุดที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้เลยก็คือไอการร่างรัฐธรรมนูญครั้งใหม่เนี่ยมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่จริง ๆ หรือเปล่า เป็นการวางรากฐานประชาธิปไตยกันใหม่ให้มันแข็งแรงไปเลย หรือสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นแค่สมรภูมิรบรอบใหม่ ที่วนกลับไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองแบบเดิมๆที่เราเห็นกันมาตลอด โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูว่าทางออกมันคืออะไรนะครับ เราอาจจะต้องถอยกลับมาดูกันก่อนนิดนึง ว่าต้นตอของเรื่องทั้งหมดมันมาจากไหน ทำไมอยู่ๆเสียงเรียกร้องให้รีเซ็ตประเทศเนี่ย มันถึงดังขึ้นมาขนาดนี้ จุดเริ่มต้นจริง ๆ เลยเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่ ก็คือฉบับปี 2560 นั่นเองครับ ที่หลายคนมองว่ามันเป็นเหมือนมรดกตกทอดมาจากคสช หรือคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หลังการรัฐประหารปี 57 ซึ่งปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ว่าใครเป็นคนร่างนะครับ แต่หลายฝ่ายเชื่อเลยว่าโครงสร้างข้างในของมันเนี่ยแหละ คือต้นตอของความวุ่นวายทางการเมืองที่เราเห็นกันมาตลอดจนถึงทุกวันนี้เลย แล้วถ้าจะให้เจาะจงลงไปอีกว่า อะไรคือหัวใจของปัญหาจริง ๆ เลยนะ มันอยู่ที่ตัวเลขตัวเดียวเลยครับ ตัวเลขนี้เลยครับ 250 250 นี่คืออะไร มันคือจำนวนของสว หรือสมาชิกวุฒิสภา ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับ แต่มาจากการแต่งตั้งของคสช แล้วประเด็นสำคัญก็คือ เขามีอำนาจร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ด้วย นี่แหละครับ กลไกนี้แหละที่ถูกตั้งคำถามเรื่องความชอบธรรมในระบอบประชาธิปไตยมากที่สุดเลย เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่ารากของปัญหามันอยู่ตรงไหน ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ในระยะยาวได้ยังไง คำตอบที่หลายฝ่ายเสนอขึ้นมาก็คือ การตั้งองค์กรที่ชื่อว่า สสร ครับ ไอเดียหลักๆ เลยก็คือ การตั้งองค์กรพิเศษขึ้นมาเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะเลย ซึ่งก็คือสสร หรือสภาร่างรัฐธรรมนูญ พูดง่ายๆก็คือ เขาจะเป็นคนมารับหน้าที่ออกแบบพิมพ์เขียวฉบับใหม่ ให้กับประเทศไทยนั่นเอง และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่สำคัญมากๆ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยก็ได้ เพราะว่านี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่สมาชิกสสรทั้ง 200 คนเนี่ยจะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน 100%ก็เพื่อที่จะให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ มันมีความชอบธรรมที่มาจากเสียงของคนทั้งประเทศจริง ๆ คือถ้าเราลองย้อนกลับไปดูในอดีตนะ จะเห็นเลยว่า สสรบ้านเราที่ผ่านมา ไม่เคยมีชุดไหนเลยที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนทั้งหมด มีทั้งแบบที่รัฐสภาแต่งตั้งบ้าง คัดเลือกกันมาบ้าง นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมไอเดียใหม่นี้ ที่ให้ประชาชนเลือกเองทั้งหมดเนี่ย ถึงถูกมองว่ามันจะสร้างความชอบธรรมได้มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย แต่การจะตั้งสสรที่มาจากประชาชนได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ แบบว่าจัดเลือกตั้งปุ๊บจบปั๊บ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ เส้นทางนี้มันยาวไกลและซับซ้อนกว่าที่เราคิดมาก เหมือนต้องผ่านด่านหลายด่านเลยกว่าจะไปถึงจุดหมายได้ ล่าสุดเลยเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็เพิ่งมีคำวินิจฉัยออกมากำหนดเส้นทางไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่า กระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบจากประชาชนในทุกๆ ขั้นตอนสำคัญ พูดง่ายๆก็คือ ทุกย่างก้าวต้องถามประชาชนก่อน ซึ่งนั่นก็ทำให้เสียงของประชาชนกลายเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ไปโดยปริยายเลย แล้วด่านที่ว่าเนี่ยมันมีทั้งหมด 3 ด่านใหญ่ ๆ เลยครับ ที่ต้องผ่านให้ได้ หรือก็คือการทำประชามติ 3 ครั้งนั่นเอง ครั้งแรกเนี่ยคือการถามประชาชนก่อนเลยว่า โอเคไหม จะให้เริ่มกระบวนการร่างใหม่เลยหรือเปล่า พอผ่านด่านแรกไปก็ไปที่ด่าน 2 คือพอสสรเขาร่างเสร็จแล้ว ก็ต้องเอาร่างนั้นมาถามประชาชนอีกทีว่า เห็นชอบกับร่างนี้ไหม และสุดท้ายด่านที่ 3 เมื่อได้ร่างฉบับสมบูรณ์แล้ว ก็ต้องมาถามเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อรับรองร่างนั้นอย่างเป็นทางการ คือต้องมั่นใจว่าทุกสเต็ปประชาชนต้องเห็นด้วยจริง ๆ อีกหนึ่งความท้าทายที่ใหญ่มากๆ เลยก็คือเรื่องของเวลาครับ เพราะคาดกันว่ากระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีเลยทีเดียว ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามโตๆตามมาเลยว่า เอ๊ะ แล้วมันจะเสร็จทันในรัฐบาลชุดนี้ไหม แล้วถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขึ้นมาระหว่างทางล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น โอเค ถึงแม้ว่าเส้นทางมันจะดูชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับ แต่พอลงไปดูในรายละเอียดลึกๆ โอ้โห มันยังมีความเห็นที่ต่างกันสุดขั้วอยู่เลย โดยเฉพาะในประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ หน้าตาและที่มาของสสรเนี่ย มันควรจะเป็นยังไงกันแน่ ความเห็นต่างที่ว่าเนี่ย มันสะท้อนออกมาจากแนวทางของสองพรรคการเมืองใหญ่เลยครับ ฝั่งหนึ่งบอกว่า สสรทั้ง 200 คน ควรมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตทั้งหมด เพื่อให้ได้ตัวแทนจากทุกพื้นที่จริง ๆ และที่สำคัญเขาต้องการล็อกไม่ให้แก้ไขหมวดสำคัญสำคัญของรัฐธรรมนูญ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าไม่ได้ ต้องมีระบบบัญชีรายชื่อด้วย เพื่อให้เกิดความหลากหลาย มีตัวแทนจากกลุ่มต่างๆ แล้วก็ยืนยันว่าทุกหมวดต้องเปิดให้ทบทวนแก้ไขได้ เห็นไหมครับว่านี่เป็นสองพิมพ์เขียวที่มองคนละมุมกันเลย พอเห็นภาพแบบนี้แล้ว ทั้งกระบวนการที่ซับซ้อน ทั้งวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันสุดๆ คำถามก็คือ แล้วเดิมพันของประเทศไทยในเกมนี้ มันคืออะไร ถ้ามองในแง่ดีที่สุดเลยนะ ถ้าทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดี นี่คือความหวังที่รอเราอยู่ครับ เราอาจจะได้เห็นระบบการเมืองที่มีความชอบธรรมสูงมากๆ มีเสถียรภาพมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันจะเป็นกติกาที่สะท้อนเสียงของประชาชนจริง ๆ เพราะมันถูกสร้างขึ้นมาจากมือของประชาชนโดยตรง แต่แน่นอนครับ มีด้านสว่างก็ต้องมีด้านมืด เส้นทางนี้มันก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแรงต้านจากกลุ่มการเมืองเดิมๆ หรือความเสี่ยงที่ว่าพอต้องประนีประนอมกันไปมา สุดท้ายอาจจะได้รัฐธรรมนูญที่มันครึ่งๆ กลางๆ ไหนจะเรื่องเวลาที่มันยาวนานอีก ที่มันเปิดโอกาสให้เกิดการแทรกแซงได้ตลอดเวลาเลย สุดท้ายแล้วนะครับ แม้ว่ากระบวนการมันจะเริ่มขึ้นแล้ว แต่ตอนจบของเรื่องนี้มันยังไม่มีใครเขียนขึ้นมา ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ก็คงขึ้นอยู่กับหลายอย่างเลยครับ ทั้งเกมการเมือง พลังของประชาชน และการต่อรองประนีประนอมกัน แต่คำถามที่สำคัญที่สุดที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดกันต่อก็คือ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะเป็นรัฐธรรมนูญของใครกันแน่ เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะกำหนดอนาคตของประเทศไทยไปอีกหลายสิบปีข้างหน้าเลย